ที่เข้ามาดูแลแมวน้ำในช่วงแรกๆนะครับบอกตรงๆเลยว่ารู้สึกว่ากลัว พอเราทำความคุ้นเคยกับแมวน้ำไปเรื่อยๆจากความกลัวแล้วก็เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้เข้าหากับเขานั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ไม่กลัวแล้วครับ
ที่การเริ่มแรกอย่างผมเข้ามาก็คือต้องทำยังไงที่เราจะเข้าหาสัตว์ได้ก่อน ช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้นะครับชุดใหญ่ก็จะออกมาหน้าเวทีเหมือนเดิมแต่จะลดเวลาในการฝึกลงนะครับ
ก็ช่วงเช้านะคะเราจะได้ อาหารเป็นปลาทูแช่แข็งจากทางคลังอาหารเขาจะจัดส่งมาให้เรานะคะเมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะนำมาแกะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นที่ไว้สำหรับการฝึกแล้วก็การแสดงนะคะก็สำหรับการฝึกก็จะมีฝึกแมวเด็กแล้วก็การแสดงแต่ละรอบด้วยจะหั่นวันหนึ่งประมาณ 30-35 กิโลกรัมค่ะ ในการหั่นปลานะคะเราหั่นเพื่อให้แมวน้ำเขารู้สึกว่าเขาได้อาหารมากในปริมาณอาหารเท่ากันสมมติเราให้ปลาตัว1กิโลกรัมกับการให้ปลาหั่น1กิโลกรัมปริมาณชิ้นในการให้มันจะมากกว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้กินเยอะขึ้นค่ะ ใช่ค่ะใช้ในการฝึกตอนแรกที่เราได้แมวน้ำมาเราจะให้เขากินปลาตัวก่อนแล้วเราก็จะเริ่มหั่นปลาเป็น2ชิ้นเป็น3ชิ้นค่อยๆฝึกให้เขากินปลาชิ้นให้ได้เพื่อง่ายในการฝึกและก็การแสดงค่ะ ตอนนี้อาหารที่เราให้อยู่เป็นปลาทูค่ะปลาทูแช่แข็งเป็นหลักก็จะมีวิตามินที่ทางสัตวแพทย์จัดมาให้เราแล้วก็จะมีปลาซาบะกับหมึกเสริมมาด้วยเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับเขาเพิ่มความหลากหลายของอาหารด้วยค่ะ ก็จะมีการควบคุมอาหารค่ะแต่ละตัวจะได้รับอาหารไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวในการจำกัดอาหารสำหรับแมวโชว์แมวฝึกนะคะเพื่อให้เขามีความรู้สึกอยากอาหารตลอดเวลาเวลาที่เราเข้าฝึกเขาก็จะสามารถทำตามที่เราฝึกเขาได้ ถ้าเราให้เขากินเต็มที่เขาอิ่มเต็มที่เขาจะไม่ทำเขาจะไม่ฝึกกับเราเรียกก็จะไม่มาแต่ถ้าเรามีการควบคุมอาหารเขาจะมีความรู้สึกมีความอยากกินอาหารตลอดแต่เราไม่ได้ควบคุมถึงขั้นว่าหิวโหยผอมโซเราให้เขากินในปริมาณที่เหมาะสมเฉลี่ยของแต่ละวันค่ะ ไม่ได้บังคับค่ะมันเป็นเหมือนกับเป็นข้อต่อรองเป็นรางวัลที่ให้ถ้าเขาทำได้ทำดีเราก็จะให้ทำได้ก็จะให้ในประมาณนี้ถ้าทำดีทำถึงดีมากก็จะให้เพิ่มไปเขาก็จะรู้ว่าถ้าเขาทำเขาก็จะได้รับอาหารค่ะ
ก็ในแต่ละวันนะครับจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้า ภารกิจก็คือต้องทำความสะอาดทุกคอกนะครับ อันดับแรก ล้างด้วยน้ำก่อน ถ้ามีพวกอุจจาระของมันนะครับ เราต้องตักออกมาข้างนอก ตักออกมาไว้ก่อนนะครับ ตักออกมาไว้ก่อนแล้วล้างข้างใน แล้วจะมีภารกิจต่อเนื่องนั่นก็คือ ในแต่ละวันจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำและเติมเกลือ เพื่อให้คุณภาพน้ำคงที่ การเติมเกลือก็เพื่อให้คุณภาพความเค็มนะครับ เหมือนกับธรรมชาติมากที่สุด อยู่ที่ 25-35 ppt นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนการล้างทุกวัน และจำนวนแมวน้ำแต่ละคอกจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นการล้างการเปลี่ยนน้ำแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน บางคอกมีแมวน้ำอยู่ 4-5 ตัว เราจะต้องเปลี่ยนวันเว้นวันนะครับ เพื่อคุณภาพน้ำส่วนบางคอกจะอยู่ตัวเดียว โดยเฉพาะเพศผู้ แบบนั้นเราจะดูที่น้ำเป็นหลักนะครับ
ช่วงเช้าสำหรับการดูแลแมวน้ำก็จะมีการสุขาภิบาลคอกสัตว์นะครับ การสุขาภิบาลคอกสัตว์นะครับ ก็จะเป็นตามลำดับที่เราทำโดยปกติอยู่แล้ว แต่ในการสุขาภิบาลคอกสัตว์นั้นเราก็จะมีการดูแลสุขภาพสัตว์ไปด้วย เป็นการเช็คสุขภาพสัตว์เบื้องต้นนั่นเองนะครับว่าพฤติกรรมสัตว์ลักษณะเช่นใดที่มีอาการป่วยหรือโดยปกติ สังเกตได้ง่ายเลยถ้าสัตว์ป่วยเขาก็จะเงียบๆแล้วก็ซึมไปนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ปกติแล้วก็สังเกตว่าเขาก็จะเล่นน้ำโดยปกติโดยตามธรรมชาตินั่นเองครับ ถ้ามีการป่วยแล้วก็แจ้งกับหัวหน้างานนะครับ หลังจากนั้นเราก็แจ้งสัตวแพทย์ให้เข้ามาดูแลครับผม
ตามธรรมชาตินะครับแมวน้ำเขาจะอยู่ที่ความเค็มอย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่า 25-35 ppt การใช้น้ำจืดจะเป็นผลต่อตาของแมวน้ำนะครับเพราะว่าแมวน้ำเขาจะมีตาที่อยู่ด้านข้างและถลนออกมาจากตัวนะครับเขาจะคุ้นเคยกับน้ำเค็มถ้าเป็นน้ำจืดปกติจะทำให้แมวน้ำตาฝ้าตาฟางตาขาวตาเป็นจุดนะครับทำให้แมวน้ำสายตาเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นการที่เราเติมเกลือเพื่อเพิ่มความเค็มให้กับเขาจะทำให้คุณภาพน้ำใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดครับ เกลือที่จะใช้ใส่นะครับเราจะใช้เกลือสมุทรซึ่งมีความเค็มมากกว่าปกติและมันสามารถทำให้น้ำเนี่ยเค็มเป็นธรรมชาติมากกว่าเกลือธรรมดานะครับและปริมาณการใช้ถ้าเทียบกับเกลือธรรมดาจะใช้น้อยกว่าแต่คำว่าน้อยกว่าก็คือต้องให้คุณภาพน้ำและความเค็มของเกลือในน้ำก็ต้องอยู่ที่ 25-35 ppt เท่าเดิมครับ ภารกิจต่อไปถ้าเป็นช่วงต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นช่วงที่เปิดตามปกตินะครับเพราะว่าสวนสัตว์จะเปิดบริการทุกวันและส่วนแสดงความสามารถสัตว์ก็เปิดบริการทุกวันสำหรับถ้าเป็นช่วงปกตินะครับในช่วงของ5โมงเช้ากับบ่าย2จะเป็นช่วงของการโชว์ปกติโดยที่พวกพี่ใหญ่เขาจะมาโชว์ตามปกติหน้าเวทีของเรานะครับส่วนชุดเล็กก็จะเป็นการฝึกอยู่ที่หน้าคอกของเขานะครับเพื่อที่จะได้มีตัวทดแทนในอนาคตข้างหน้านั่นเองแต่สำหรับในช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้นะครับชุดใหญ่ก็จะออกมาหน้าเวทีเหมือนเดิมแต่จะลดเวลาในการฝึกลงนะครับเพราะเราจะไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงประกอบนะครับแต่จะใช้ท่าที่มันหลากหลายมากขึ้นฝึกเขาในท่าที่มันเพิ่มมากขึ้นและก็ทวนความจำในท่าเก่าๆส่วนชุดเล็กนะครับที่ไว้ทดแทนในอนาคตเขาก็จะต้องยังฝึกอยู่ที่หน้าคอกของเขานะครับอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง
การที่เข้ามาดูแลแมวน้ำในช่วงแรกๆนะครับที่เข้ามาก็บอกตรงๆเลยว่ารู้สึกว่ากลัวเพราะลักษณะของแมวน้ำนะครับเขาจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีเขี้ยวยาวเราก็จะกลัวก่อนเบื้องต้นแต่ว่าพวกพี่ keeper ที่รุ่นเก่าๆนะครับเขาก็จะพาเราเข้าแล้วก็ดูแลเราตลอดเวลาแล้วก็แนะนำให้เราระวัง แล้วก็คอยดูแลลักษณะของแมวน้ำพฤติกรรมของแมวน้ำว่าลักษณะเช่นใดที่เราควรเข้าใกล้หรือว่าลักษณะแบบไหนที่เราไม่ควรเข้าใกล้นะครับแต่ส่วนมากนะครับแมวน้ำที่เราแสดงอยู่เป็นชุดที่แสดงเป็นแมวน้ำที่มีความเชื่องแล้วในเบื้องต้นในระดับหนึ่งนะครับเขาก็จะไม่ทำอะไรเรานั่นเองนะครับ พอเราทำความคุ้นเคยกับแมวน้ำไปเรื่อยๆ จากความกลัวแล้วก็เปลี่ยนเป็น จากการเรียนรู้เข้าหากับเขานั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ไม่กลัวแล้วครับ
การฝึกแมวน้ำนะครับต้องบอกก่อนว่า ผมเพิ่งเข้ามาอยู่จุดนี้เข้าปีที่3นะครับถือว่าเป็นน้องเล็กที่สุดนะครับในตอนนี้การฝึกแมวน้ำต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น พี่ใหญ่ที่เขาเป็นกันอยู่แล้วนะครับเราต้องเรียกเขาว่าเขาจะเป็นอาจารย์เราด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาเป็นอยู่แล้ว อยู่ที่การเริ่มแรกอย่างผมเข้ามาก็คือต้องทำยังไงที่เราจะเข้าหาสัตว์ได้ก่อน เพราะพวกพี่ใหญ่เขาเป็นกันอยู่แล้วนะครับทำยังไงอันดับแรกคือ ดูก่อนนะครับจำจากสอนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูการปรับตัวดูจากพฤติกรรมของพี่ๆที่เขาเข้าสัตว์อยู่แล้วนะครับว่าทำยังไงนั่นคือจะทำให้เราสามารถปรับตัวนะครับที่จะเข้าหาสัตว์เหล่านั้นได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่าเขาเป็นกันอยู่แล้วเขาเหมือนกับอาจารย์เราเป็นเหมือนกับนักเรียนสำหรับเขานะครับและถ้าเราทำได้เข้าหาสัตว์เหล่านี้ได้เขาก็จะเปิดใจเข้าหาเราได้เช่นเดียวกัน
ส่วนมากนะครับเราก็จะฝึกคล้ายๆกับสุนัขหรือว่าแมวบ้านเรานะครับเบื้องต้นเช่นถ้าเขาทำอะไรที่ถูกเราก็จะมีการให้รางวัลเขารางวัลก็คืออาหารนั่นเองนะครับถ้าเขาทำอะไรผิดเราก็ไม่ให้อาหารเขา หรือไม่เราก็จะเน้นลักษณะเรื่อง การใช้น้ำเสียงก็ได้ ถ้าเขาทำในทางที่ถูกหรือตามทำคำสั่งของเราเราก็จะอาจจะมีการเสียงพูดในระดับหนึ่งถ้าเขาทำผิดคำสั่งเราก็จะเป็นการดุการดุก็คือเสียงเราก็จะสูงขึ้น พวกนี้เขาก็จะรู้โดยตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ส่วนสำหรับสัตว์ตัวเล็กที่เราเพิ่งฝึกขึ้นมาใหม่เป็นชุดใหม่ๆนะครับอันดับแรกเช่นเดียวกันเข้าหาสัตว์ยังไงให้สัตว์ไว้ใจเราแต่มันก็จะมีมาตรการหลายอย่างนะครับเพราะว่าสัตว์แต่ละตัวนะครับสมาธิจะไม่เหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสมาธิไม่เหมือนกันยังไงสายพันธุ์แอฟริกาใต้กับสายพันธุ์อเมริกาใต้สมาธิจะแตกต่างกันนะครับและเพศผู้กับเพศเมียก็สมาธิไม่เท่ากันอีกเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนะครับในการที่จะเข้าสัตว์และฝึกแต่ละท่าจากที่ได้ศึกษามานะครับและที่อยู่ที่นี่มากว่าจะฝึกได้แต่ละท่านะครับต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 ถึง 4 เดือน 3 ถึง 4 เดือนยังไม่สามารถนำออกมาโชว์หน้าเวทีได้อีกต้องมาฝึกอยู่ที่หน้าเวทีเพื่อให้เขามีความคุ้นเคยอีกเพราะฉะนั้นการฝึกแมวน้ำไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ถ้ามีใจรักสามารถเข้าหาสัตว์ได้เขาก็จะเปิดใจให้เราเองนะครับ
เมื่อก่อนผมเคยฝึกแมวน้ำที่มีชื่อว่าเลดี้ เมื่อก่อนเลดี้นะครับผมมาฝึกก็คือเลดี้คือถือว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยแล้วผมก็ทำความคุ้นเคยแล้วก็ฝึกกับเขาแล้วหลังจากนั้นคือเขาเสียชีวิตแล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาคือสัตว์เลี้ยงของเราเลยครับผมเรารักแมวน้ำเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยเพราะว่าเรามาเจอเขาทุกวันสัมผัสกับเขาทุกวันแค่ช่วงเย็นที่เราต้องกลับบ้านไปแต่เช้ามาเราก็ต้องเจอเขาเมื่อก่อนเลดี้ที่เสียชีวิตไปผมก็อาจจะมีร้องไห้บ้างเพราะว่า เราแบบรู้สึกเสียใจมากแล้วก็แมวน้ำชุดนี้ก็คือเราก็พยายามดูแลให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
คือต้องมองในแง่ของ ธรรมดานะครับ คนธรรมดาทั่วไปเหมือนคนกับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มองในแง่เดียวกันนั่นก็คือว่าอยู่กับมันก็ต้องรักมัน มันถึงจะรักเรา เหมือนกับคนเลี้ยงสุนัขนะครับ ถ้าเราไม่รักเขา เขาก็ไม่รักเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง keeper กับสัตว์นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าเรารักเขาไหม ใช่ครับเรารักเขาแต่เราก็จะใจดีกับเขาแบบเดียวไม่ได้ เราต้องมีการดุการว่าการด่าทอเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขารู้ว่าบางสิ่งที่เขาทำนะครับมันผิดเพื่อให้เขาปรับปรุงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นความผูกพันมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวเข้าหาเขาได้เร็วขนาดไหน และเขาจะเปิดใจยอมรับเราได้เร็วขนาดไหนแค่นั้นเองครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับแฟนคลับของแมวน้ำนะครับ ที่มีความชื่นชอบกับแมวน้ำนะครับหลังจากช่วงโควิดนี้นะครับสถานการณ์คลี่คลายแล้วเราก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมได้นะครับเราก็จะเปิดทำการโดยปกติแล้วก็ทำการแสดงปกตินั่นเองนะครับถ้าชื่นชอบแมวน้ำของเราเป็นพิเศษพิเศษเลยก็เราก็จะมีโครงการพ่อแม่บุญธรรมนะครับถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมของแมวน้ำของเราเราก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับก็ติดต่อมาทางสวนสัตว์นครราชสีมาของเราได้เลยหรือว่าทางแฟนเพจได้เลยนะครับ